สวัสดีค่ะน้องแนทตี้พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 487 กันแล้วนะคะ คุณลูกค้า เก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะ ของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะพระบานๆนะคะ ท่านใดสนใจชอบองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ เป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้เป็นเหรียญชินราชหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะเหรียญชินราชหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนี้หนูเอา300 บาทนะคะพร้อมเรียมนะคะเหรียญสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ เหรียญสวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นี้เป็นเหรียญชินราชวัดโพธารามนะคะ อันนี้เป็นเหรียญชินราชวัดโพธารามนะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เหรียญนี้300 บาทนะคะ คุณลูกค้า สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3นี้เป็นเหรียญไม่รู้หลวงพ่อเหมือนกันนะคะองค์นี้นะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท เหรียญสวยมากๆเลยนะคะ300 บาทนะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่3นะคะเอ้ยรายการที่4อ๋อ มันอย่างกระ3เนาะ รายการที่4นะคะรายการที่4นี่เหรียญไม่รู้หลวงพ่อเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าท่านใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทนะคุณลูกค้า สนใจโทรมาปิดได้นะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้าต่อไปนะคะเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5เป็นเหรียญหนุมานหลวงพ่อกุลวัดพระนอนนะคะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทเหรียญหนุมานหลวงพ่อกุลวัดพระนอนนะคะสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6นี้เป็นพระพุทธหล่อโบราณมหาเมานะคะ เขาแบบว่าพระพุทธหล่อโบราณมหาเมาอย่างนี้ คุณตาบอกแบบนี้นะคะ อันนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท คุณลูกค้าท่านใดนะสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ สวยๆเลยนะนี่นะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ2463นะคะ อันนี้ไม่รู้ที่นะคะคุณลูกค้า อันนี้หนูเอา300 บาทนะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี้เป็นหลวงพ่อทวดหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อทวดนี้สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าหนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ350 บาทนะคะองค์นี้ สวยมากๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นพระชัยนะคะพระชัยอันนี้ไม่รู้ที่นะคะคุณลูกค้า คุณลูกค้าท่านไหนนะคะรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ถ้าสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้าสวยๆเลยนะ350 บาทนะคะ นี่นะคะ350 บาทนะ พระชัยวัดนะคะโอ้ยอ่านกับบุตร <laughs> เอาขึ้นไปก่อนพระชัยวัดนะคะคุณลูกค้านี่นะ พระชัยวัด350 บาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็นพระหลวงพ่อโต วัดหลักสี่หล่อโบราณนะคะอันนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาทหลวงพ่อโตวัดหลักสี่นะคะหล่อโบราณนะ นี่นะคะ350 บาทนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11นี้เป็นพระสมเด็จอรหังนะคะองค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท พระสมเด็จอรหังนะคะ400 บาทนะคะ เอ้า นี่นะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่12นะคะ รายการที่12นี้เป็นพระซุ้มกอนะคะพระซุ้มกอนี้หนูเอา400 บาทนะคะคุณลูกค้า400 บาทนะคะ นี่นะ สวยๆเลยนะคะพระซุ้มกอนะคะ400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี้เป็นพระกุวัดอัมพวานะคะพระกุวัดอัมพวานี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาทนะคะ สวยๆเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะ350 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่14นะคะ รายการที่14นี้เป็นพระพุทธยืนนะคะผงคุกรักหลวงปู่สุขนะคะองค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาทพระพุทธยืนผงคุกรักหลวงปู่สุขนะคะ350 บาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่15นี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเขียว เนื้อผงนะคะวัดหนองมูลนะคะองค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะพระปิดตาหลวงพ่อเขียว เนื้อผงวัดหนองมูลนะ350 บาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะสวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่16นะคะ รายการที่16นี้เป็นพระรีรานะคะพระรีราหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวนะคะ พระลีลาหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวนี้หนูเอา300 บาทนะคะด้านหลังเป็นรางยันนะคะ350เอ้ย300 บาทนะคะ300 บาท300 บาทนะคะวงนี้พระรีราหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวนะคะ300 บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่17นะคะ รายการ <coughs> ที่17นี้เป็นพระปิดตานะคะวัดสะพานสูงนะคะองค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท คุณลูกค้าท่านไหนชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ350 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18นี้เป็นพาหน้าปกชีโบนะคะพาหน้าปกชีโบ ฐานสุกุรบุรีนะคะอันนี้หนูอา400 บาทนะคะ400 บาท นี่นะคะเป็นพระปกชีโบนะคะฐานสุกุรบุรี400 บาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่19นะคะ19นี้จะเป็นพระซุ้มปรางกุรบบุรีนะคะพระซุ้มปรางกุรบบุรีนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะ400 บาทนะคะองค์นี้ ผ้าซุ้มปรางนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่20นะคะ รายการที่20นี้จะเป็น พระอุปคุตนะคะเป็นพระ อุปคุตอันนี้กว้าง 3.9 นิ้วนะคะคุณลูกค้า เข่านี้3นิ้วนะคะสูง 5.2 นิ้วนะสวยๆเลยนะคะองค์นี้นะคะหนูเอา500 บาทนะคะ500 บาท สวยมากๆเลยนะ500 บาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆนะคะคุณลูกค้า สวยมากๆเลยนะ500 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่487นี้นะ น้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร 092-904-5735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 092-904-5735 นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบ้านๆนะคะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้ผ้าสวยๆไปครอบครองนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ